ครับสวัสดีนะครับผมผมสองบ่าวอีสานพี่น้องเมื่อกี้ทายต้องมาบักโดนหนึ่งพี่น้องลืมกดทาย <laughs> เอฟ ซี อีหลาน้อยนะครับผมเนาะเพิ่นมาเยี่ยมบ้านอีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะมามาจากใดก่อนนะครับ
มาจากคำเขื่อนแก้วยโส
โอ้มาจากคำเขื่อนแก้วยโสเนาะครับผมเนาะ
เออหมู่เดียวกันครับใช้ไร
โอ้หมู่เดียวกันกับพ่อการไส้จองบัตรไว้แล้วเด้อนะครับ
จองจองแล้ว
โอ้จองบัตรแล้วนะครับผมจองไว้จักใบครับ
มันเยอะ จองสิบ
สิบใบ
ก็โอนให้โอนไปเพิ่น
จองไว้สิบใบ อ๋อให้พ่อการไส้จองไว้ให้
งานเพิ่นว่าจองเขาก็เพิ่นก็เห็นกันว่า
ครับ
ตรงแต่ตรงไล่ที่อยู่ไปเพิ่นแบบ
ตอนนี้บัตรก็เร่งพิมพ์อยู่เนาะครับผมเนาะพร้อมเสื้อเนาะครับผม
เออเพิ่นบอกอยู่เมื่อวานเพิ่นบอกเพิ่นบ่ทันได้อันนี้
ครับบัตรตอนนี้กำลังเร่งเร่งพิมพ์อยู่กับเสื้อก็เร่งสกรีนอยู่ก็น่าจะมาเร็วๆนี้ครับผม
อยู่น้ำตรงอย่างนี้แล้วมันต้องแบบ
<laughs> แม่นครับ
อืมได้ใช่
ค่ำมาก็เงียบกริบ
นะมันจะมาวุ่นวายปานใดอยากกันนั่น
แต่ว่าลมยามมื้อคืนนี่แรงคัก
ประเทศห้องน้ำไปเลย
แม่นครับเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำใหม่สองห้องไว้รองรับ เอฟ ซี ไว้รองรับแขกไปไทมาจะได้เข้าห้องน้ำแบบสะดวกสะดวกทำเพิ่มอีกสองห้อง
ไปวันที่
ทางนี้ก็
อยู่อยู่บ้านก็
เทิงหนาวเทิงห่มผ้าเทิงจดเทิงสั่น
อยู่บ้านก็เป็นฝ่ายบัญชีของกองทุนเนาะ
คือคือไปนั่งจดมื้ออื่นก็บ่ได้ครับ มันลมมันพัดกระดาษพัดอิหยังแล้วบัดนี้มันหนาวมือมันแข็งมันเขียนบ่ได้
มันเขียนบ่ออก
หมึกปากกาก็บ่อยากออกบัดนี้มันเย็น
นี่เด้มีหม้องหนึ่งเด้สำหรับบ่ผ่าน
ฮะ
ห้องเก็บของ
พอสิเข้าห้องเก็บของกระเบื้องมันเย็นบัดนี้
นี่ว่าสปอตไลท์มือเพิ่นนั่นอันได้กันนั่นเนี่ย
แม่นครับตัวนี้
มันซ่อมอย่าง
<laughs>
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปยามมื้อคืนนี่ก็ได้ตัวนี้ล่ะย่างถ่ายจั่งค่อยแจ้งแต่เขาก็แนมบ่เห็นอิหยัง
มื้อนั้นก็ถูกจับแต่งหน้า
ติดตามทั้งสองอยู่ลงอยู่ตัว
อีหล่าน้อยความสุขอีหล่าน้อยปล่อยเพิ่นเฮ็ดไปความสุขเพิ่นพอเพิ่นได้ยิ้มพอเพิ่นได้หัว มื้อนี้ก็
นี่ล่ะฮักฮักแบบบ่มีขีดนั่นน่ะนะเว้าซื่อๆ
ครับผม ก็เห็นลูกยิ้มเห็นลูกหัวได้เราก็มีความสุขเนาะครับ
แม่นแม่น แม่น
<laughs>
เป็นกำลังใจ
ก็รู้ว่านางสู้งานมาเมื่อยเมื่อยกว่าสิมีเวลาว่าง
คือภูมิใจว่าเพิ่นส่ำนี้เพิ่นรู้จักคิดนะ
ครับ
จักสร้าง สู้คักคือจั่งบินมาให้น้องขึ้นเนี่ยแล่นขึ้นนั่นนั่นเลย
ขึ้นเช็กซาวด์
เออเช็กซาวด์เพิ่นย้านเนาะเด้อ
เพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้ check sound เพิ่น เพิ่นก็เทิงเป็นห่วงความรู้สึกพ่อพ่อแม่แม่ FC มาท่าหน้าหน้าเวทีจั่งซี้นะ
แม่นแม่นเพิ่นเว้าอยู่
ลางเทื่อ ลางเทื่อนางก็อยากขึ้นฉากนำ เพราะว่าบางคนก็เข้ามาทันได้ ทัน ทัน เข้ามาบ่ถึงตัวตอนอีหล่าออกคอนเสิร์ตจั่งซี้นะ
แม่น
บ่ได้มาถ่ายรูป อีหล่าก็อยากขึ้นไปเพื่อให้พ่อแม่ FC เข้ามาได้ถ่ายรูป เข้ามาได้จับมือ แต่ว่าลางเทื่อก็บ่ไหวอีหลี <laughs> ลางเทื่อสุขภาพเนาะ ก็ต้องดูแล
แล้วห่วงสุขภาพ
ครับผม
ตอนนี้
มื้อใดอีหล่าไหวก็พู้นแหล้ว เพิ่นอยากคิดฮอดเต้ยลาพู้นแหล้ว <laughs> ใจเพิ่น <laughs> ภูมิใจนำอีหล่าเดะเนาะ แป๊บเดียว โอ้ บ้าน
ภูมิใจแล้วเนาะเห็นครับเห็นแต่ตอนมันคิดว่าสิสร้างน่ะแฮ่งภูมิใจเลยนะในตอนนั้นเมื่อนั้นก็สิออกจักรอเที่ยงนั่นล่ะจั่งสิมาอืม
วันที่สิบสองบ่ครับ
อืม
อ๋อ ก็มีบายศรีสู่ขวัญอีหล่าอยู่วัด
เออเพิ่นบอกมื้อร้อยเอ็ดอยู่ว่าไปผูกแขนหลานให้เด้อว่า
แม่น
เพิ่นก็เว้าอยู่เออ
มี มีบายศรีสู่ขวัญผูกแขนอีหล่า
ยามมื้อเช้า
ตอนจักโมงบ่าวโทน ตอนประมาณพู้นล่ะ ห้าโมงแลง มื้อนั้น FC แฟนคลับก็สิมาหลายอยู่ผมว่า
หลายๆ
<laughs> บ้านรักจากกรุงเทพก็พากันเอารถทัวร์มา ก็เรื่องบัตรเนาะครับผมเนาะวันที่สิบสองมกมกมกราเนาะครับผมเนาะบัตรก็ใกล้แล้วเด้อพี่น้องใกล้หมดแล้วเด้อผู้ใดบ่ทันได้ซื้อไว้เนาะครับผมเนาะบัตรแข็งพี่น้องก็สามารถทักไปที่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้เนาะครับผมเนาะนั่นก็คือเพจของพ่อเอกล่ะพี่น้อง
เปรียบได้เนี่ย
อ่า พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ เป็นเพจของพ่อเอกเองเนาะครับผม อ่า แล้วก็พ่อเอกเป็นแอดมินเองพี่น้องเพจนั่นเนาะ อ่า แล้วก็เรื่องการโอนเงินเนาะครับผมเนาะต้องเป็นบัญชีเดียวพี่น้องเอกวัฒน์ศรีคำเนาะครับผมเนาะ ถ้าเป็นชื่ออื่นพี่น้องแสดงว่าเป็นมิจฉาชีพเนาะครับผมเนาะอันนี้พี่น้อง อ่า เบิ่งเป็นหูเป็นตาซอยกันเด้อพี่น้อง บัตรเนาะครับผมเนาะบัตรแข็งจะมีห้าแบบเนาะครับผมเนาะเฮาก็ออกแบบเพื่อที่จะอ่าพี่น้องได้เอาไปเก็บสะสมเนาะครับผมเนาะเก็บเป็นที่ระลึกได้เนาะแล้วก็ข้างหลังจะเป็นตัวพิมพ์ลายมือจากลายมือของอีหลาน้อยเองอีหลาน้อยเขียนความรู้สึกของอีหลาน้อยถึงพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับผมเนาะเขียนความรู้สึกคำอวยพรเนาะครับผมเนาะเฮาให้โจทย์อีหลาน้อยไปประมาณนี้อ่าส่วนคำเว้าเนาะครับผมเนาะเป็นคำเว้าของอีหลาน้อยที่คิดขึ้นมาแล้วก็เขียนลงไปเนาะครับผมเนาะในกระดาษเองเนาะครับผมเนาะนั่นก็คือความรู้สึกของอีหลาน้อยเฮาอีหลีเนาะครับผมเนาะน่าเก็บสะสมพี่น้องน่าเก็บสะสมอ่ามีห้าแบบเนาะครับผมเนาะถ้าผู้ใดสั่งอ่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งใบนี่อาจจะเป็นแบบอ่าสุ่มเนาะครับผมเนาะอาจจะได้แบบใดแบบหนึ่งไปห้าห้าใบนี้อาจจะได้ครบบ่แม่นอาจล่ะพี่น้องได้ครบเทิงห้าแบบเนาะครับผมเนาะอ่าสิบใบนี้ก็ได้สองชุด <laughs> ได้ครบเทิงห้าแบบไปสองชุดเนาะครับผมก็
แต่แต่นี่ซื้อซื้อสิบใบนี่หมู่ที่มาบ่มาก็ตามผมคือซื้อซอยอันนี้
แม่นครับผมเนาะ
แม่นครับ แม่น
ก็พี่น้องทางต่างประเทศก็ผู้ละยี่สิบใบสามสิบใบแต่ว่าก็บ่ได้มาเบิ่งว่าซั่นเด้เนาะครับผมเนาะเพิ่นอยากอ่าเทิงได้เฮ็ดบุญล่ะพี่น้องเทิงได้ม่วนเทิง
แม่น อืมนั่นล่ะว่าน้องสิ
แม่นครับผม
ยังหานั่น
ก็หาเงินอ่าสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การการแพทย์เนาะครับผมเนาะเครื่องช่วยหายใจ แล้วก็ช่วยผู้ป่วยติดเตียงแหน่เนาะครับผมเนาะก็ตามที่ทางพระอาจารย์บุญหนุนเพิ่นอ่ามีอ่าตั้งเป้าหมายไว้ล่ะพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเนาะครับผมเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องแหน่เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเนาะครับผมเนาะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยเฮามื้อนี้ถ่ายทำ เอ็ม วี เนาะครับผมเนาะเพลงยืนหนึ่งเป็นเขายืนเบ้าเป็นน้องเนาะครับผมเนาะดันๆเด้อพี่น้องเพลงนี้ ปล่อยวันที่ ยี่สิบหกเนาะครับผมเนาะที่จะถึงนี่แหละพี่น้องถ่ายทำ เอ็ม วี มื้อนี้ แล้วก็ปล่อยวันที่ ยี่สิบหกเนาะครับผมเนาะ เตรียมตัว เตรียมขอบตาดำกันอีกรอบพี่น้อง
ตาดำ
<laughs>
ตาดำ
ครับคลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม